สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเมื่อนี้แม่น้องดาจะสามารถสรุปตัวเลขได้พี่น้องเด้อ สรุปตัวเลขอันของแม่น้องณดาและของน้องณดาเด้อพี่น้องเด้อ ของแม่น้องณดาก็คือ เริ่มแรกก็จากความฝันของอันแม่น้องดาเองเนาะจ้ะเนาะ ที่ฝันเห็นพ่อไหมพี่น้องฝันเห็นพ่อเลยแม่น้องดาว่า สิมาสรุปตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะที่แม่น้องดาฝันเห็นพ่อพี่น้องถ้าฝันเห็นพ่อยามใด มันมักสิมักออกอายุเพิ่นนะพี่น้องแม่น้องดาคิดว่าโชคลาภพอเพิ่นสิมักมาให้นานๆแต่สิฝันเห็นเพิ่นที่หนึ่งแม่พี่น้อง แม่น้องดาก็เลยสรุปเนาะว่าเฮาสิไปไวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีหลายอันนี้ อันที่ฝันเห็นพ่อเด้อพี่น้องเด้ออายุพ่อก็หกสิบสี่แม่น้องดาสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้ออายุพ่อของแม่น้องดานี่ก็ เพิ่นอายุหกสิบสี่ แต่ว่าอันหากผู้ใดอยากเล่นสามตัวพี่น้องแม่น้องดาก็เลยใส่เติมใส่ศูนย์ไปเพราะว่าพอเพิ่นตายแล้วไหมจ้ะพอแม่น้องดาเนี่ยตายแล้วแม่น้องดาก็เลยใส่ศูนย์เป็นศูนย์หกสี่ ถ้าตัดออกมาก็จะเป็นศูนย์หกหกสี่แล้วก็ ศูนย์สี่พี่น้องถ้ากั้นก็ เก้าศูนย์เก้าสี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือตัวกันเด้อจ้ะเด้อ อายุพอของแม่น้องอดานี่อายุหกสิบสี่ อันนี้อันนี้ก็คือความฝันของแม่น้องอดาเนาะพี่น้องเนาะอ่าต่อมาบัดนี้เป็นของ เป็นของ ของยาพี่น้องยาที่ว่ามาเข้าฝันแม่น้องดามาห้องบอกเลขเพราะว่า ลาลาเลขออกแล้วเลขออกสามแปดศูนย์กับหกสี่เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นบอกต่อกันได้สามแปดศูนย์หกสี่แม่พี่น้อง แม่น้องดาเลยตัดออกมาเป็นสามแปดศูนย์นะสามตัวพี่น้องสามแปดศูนย์ตัดออกมาเป็นสามแปดแปดศูนย์สามศูนย์ แล้วก็หกสี่แล้วพี่น้องเด้อแต่แปดศูนย์เพิ่นบอกว่าเน้นนะพี่น้องเลขออกแล้ววะพี่น้องโอ้ยมันลมมันลมมันลมมันปิวพี่น้อง เพิ่นว่ามันออกยามาบอกแม่น้องก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเลขออกแล้วสามแปดศูนย์ แม่น้องดาเลยตัดออกมาเป็นสามแปดแปดศูนย์สามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อกับหกสี่นี่ อันนี้เป็นของเลขที่แม่น้องดาฝันเด้อพี่น้องเด้อนี่อย่าว่าลายสั่นจังสี่เด้อพี่น้องนี่ความฝันถ้าบ่เล่าให้ฟัง ถ้ามันออกมาแม่น้องดาก็สิว่าโอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ลองเบิ่งโอ้พี่น้องให้ลม ลมก็แห้ง จ้ะ จ้ะมือหนึ่งมือโชคมือใส่มือดีพี่น้องมือยามงามดีเหมือนที่หนึ่งเดือนพฤศจิกา เริ่มต้นใหม่ของปี เขาเรียกเริ่มต้นใหม่ของเดือนพี่น้องว่าผิดเริ่มต้นใหม่ของเดือนให้ค่ะ อันนี้ของน้องณดาพี่น้องของน้องณดานี่ เดี๋ยวของน้องณดานี่อันนี้เป็นเลขของน้องณดาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ เลขของน้องณดา เลขของน้องณดาเลขที่ที่ผู้ใดเบิ่งคลิปสิรู้เนาะจ้ะเนาะว่ารถของแม่น้องณดาได้เสียกลางทางเพิ่นก็เลยได้เก็บกระดาษน้องณดาได้เก็บกระดาษในกระดาษเขียนว่าเก้าศูนย์หกศูนย์พี่น้อง และบานี้บันเมื่อแม่ต้นทิยามาหาแม่น้องณดา ก็เลยเพิ่นเห็นเพิ่นอารมณ์ดีพี่น้องแม่น้องณดากับแม่นนทิยาก็เลยถามเพิ่นว่าเลขสิออกหยังเพิ่นก็เลยบอกว่าศูนย์แปดศูนย์กับเก้าสี่พี่น้องแม่น้องดาเลยกัน ก็เลยกันนั่น กันหกสี่ตัดออกถ้าตัดออกมาตัดออกมาในต้นในเลขสามตัวของน้องณดาก็เป็นแปดศูนย์ศูนย์แปดพี่น้องเนาะแม่น้องณดาก็ตัดออกมาเป็นแปดศูนย์พี่น้องเด้อเนี่ยสรุปคือเลขแม่กับลูก สิว่าไล่ยังกับพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันก็มีเลขแม่เลขลูกเนาะพี่น้องเนาะเขาก็มาลุ้นกันว่าเลขแม่เลขลูกนี่เลขไผสิเข้ากว่ากันพี่น้องผู้ใดสิเข้าผู้ใดสิเข้าวินภายในหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดพี่น้อง แม่น้องดาขออวยพรอวยชัยให้ เอฟ ซี ให้แม่แม่ เอฟ ซี ลุงป้าอาถือเลขรวยเบอร์กันเด้อใจเฮงปังปัง นี่เป็นแค่แนวทางของสลากไปเฮากับไปรุ่น ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนเพิ่น เนี่ยของน้องณดาก็มีหกศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ เก้าสี่ หกสี่คือตัวกันนะคะ นะก็แปดศูนย์ของแม่น้องณดา ย่ามาบอกเลขเนี่ย อันนี้ย่ามาบอกสามแปดศูนย์ตัดออกมาเป็นสามแปด แปดศูนย์ สามศูนย์ หกสี่แล้วพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อเด้อแคปหน้าจอไว้ อันนี้เป็นของแม่น้องณดาแม่กับลูกพี่น้องเนาะอาจสิบ่งงเนาะจ้ะเนาะอันนี้ของแม่ แม่นี่มีศูนย์หกสี่ตัดออกมาก็หกศูนย์ หกสี่ เก้าศูนย์ เก้าสี่ ศูนย์สี่แล้วพี่น้องเด้อกับเบิ่งนี่เก้าศูนย์ เก้าสี่มีตัวกันนะพี่น้องเด้อต้องซื้อกับสีงามไหนจักหน่อยเพราะว่าแม่น้องณดาเขียนเองเด้อจ้ะเด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี มื้อที่มื้อสีเฮาสิพากันเฮสี่โมงเย็นก็เฮพี่น้องเอ้ย แม่น้องดาก็ขออวยพรอวยชัยให้ เอฟ ซี ถือหลายๆเด้อจ้างวดนี้ ถ้า เอฟ ซี ถือแม่น้องดาก็ดีใจนำละพี่น้อง ให้มีโชคมีลาภเด้อมื้อนี้ใจดีใจงามพี่น้องถือเลขสามตัวแตกเด้อพ่อเอ้ย ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อลูกหลาน พึ่งพาอาศัยใบบุญเด้อพ่อเอ้ย แคปหน้าจอไว้ทันเนาะจ้ะเนาะอ่าเริ่มจากแม่น้องณดาก่อนอ่ะพอมาแม่น้องณดาก็จะมาของ น้องณดาอันนี้เป็นเลขของน้องณดานะคะแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ ของน้องณดา อืม นี่คือของน้องณดา แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ของแม่บัดเนี่ย ของย่ามาบอกเลขพี่น้องอ่ะอันนี้คือย่ามาบอกเลขนะคะ สรุปตัวเลขก็มีสามีเด้อพี่น้องของแม่น้องณดาและน้องณดาพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องก็สิเข้าใจเนาะจ้ะเนาะมันมีเลขแม่กับเลขลูกเฮาก็มาลุ้นกันว่าแม่กับลูกไผสิเข้าเส้นชัยพี่น้องมื้อนี้ หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ มื้อวันที่หนึ่งนี่ก็ประมาณ บ่ายโมงบ้านแม่น้องดาก็แห่กฐินแหละพี่น้องแห่กฐินรอบบ้านมื้อนี้ พอสี่โมงเย็นเฮาก็มาเฮ็ดนำกันเด้อจ้ะเด้อ ป้าเพิ่นเฮ็ดขนมเค้กกล้วยหอม
ลงท่านด้วยจ้า
เฮ็ดลงทานมื้ออื่นพี่น้องเฮ็ดลงทานวันที่หนึ่ง
กฐิน
บุญกฐินว้ายทางนักสิอยากไว้แท้เนาะพี่น้องทางนั้นท่านแล้วทางนั้นอยากแหละ เห็ดลงทานพี่น้องเห็ดขนม
ห่อข้าวต้มมือห่อข้าวต้มก็ยาก
ผู้ซอย ผู้ซอยกับเอ้ย ผู้ช่วยตัวน้อย
หลายของเขาหมดแล้วเนาะ
นะ วิธีทำกล้วยพี่น้องวิธีทำขนม อืม อันนี้แป้งผสมไว้แล้วบ่จ๊ะ
มาหักแล้วอยากกินดิบๆลองเบิ่งเป็นจังได
เออแม่จะเอ็ดชาไทย
อ๋อในเจชาไทยเฉดน้ำน้ำ
บ่แม่นเค้กชาไทย
อ๋อเค้กชาไทย พี่น้องหน้าตา
มีแนวฟ้าอยู่นั่นแหล้ว
เอา แป๊บนึงก่อนฟ้าปิดขึ้นตั้งเลยจับนาทียี่สิบนาที
ตั้งนี่ เอาฝาปิด
เอาขึ้นต่อ
เอาขึ้นตั้งพุโนเลยนะ มันจะเอาขึ้นมอบนพี่น้องมันจะเอาขึ้นทางนั้น
ปิดฟ้าได้ ปิดฟ้าได้ปะน้อนี่
ปิดได้
มันหลายเกินละเอาออกอันนึง
เขาก็จะเอาขึ้น
ไอ้ของผมหนูเดี๋ยว
ใส่ไลท์ โดนเติมข้างสิเด็ดกอเตาไฟเตาฟืนน้ำเด้
อืม
เพราะว่ามันเอ็ดประทัน
วิธีทำขนมพี่น้อง
ยี่สิบนาทีจับเวลา
จับเวลาไว้นะโร
สิบสิบ
สิบ
อีก
เป็นสามสิบ
บ่แม่นบ่แม่น
นี่ยังเป็นสาม
ยี่สิบก็เป็นสาม
อีกยี่สิบเออเป็นสามสิบ
เตาหนึ่งพี่น้องนี่
ครึ่งชั่วโมงพอดี
หนึ่ง
เป็นครึ่งชั่วโมง
อันนี้จะเฮ็ดต่ออีกเลย
มาดังไฟนะ <laughs> ดังไฟใส่ทานตั้ง
วิธีทำขนมพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะเบิ่ง
จ้า
เราก็จะเบิ่ง ตอนนั้นสุกแล้วจังฮักมาเบิ่งหน้าตามันจะเป็นจังไดพี่น้อง
อืม
แต่ว่าต้องถามความแซ่บบ่แซ่บเด้อบ่ต้องถามแม่น้องดาหัวแม่น้องดาบ่มักกินขนมของหวาน
แสบว่าแสบก็ว่าแสบเอาเลยเด้อ
บ่มักกินของหวานเลยพี่น้อง
เอ็ดส่วนหลายอืม
โอ้ว้าวว้าวว้าวถ้าของเปรี้ยวน่ะสู้ตายของหวานเนี่ยบ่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 สู้ดอกพี่น้องบ่มัก
น้ำตาล
มันก็จะมีสูตรมันก็จะจดสูตรไว้พี่น้องมันก็จะตี ตีไข่
มาโนดังไฟใส่ทานเลยล่ะ
ใส่น้ำ ใส่น้ำ ใส่น้ำตาลลงไป
เพราะว่ามันสิมันสิบ่ทันความ
ทำเป็นโรงทานนะพี่น้องเด้อผู้ใดว่างก็มาเด้อ
น้ำตาล มามา
โรงทาน
ทานกฐินข้าวหมดแก้ว
บุญกฐิน บ้านคำเหมือดแก้วจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอห้วยเม็กนะพี่น้องเด้อ
เกลือ
เสร็จเป็นส่วนๆพี่น้อง นี่ขนมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อผลเห็ดลงทาน เห็ดลงทานวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายน หกเจ็ดนะคะบุญกฐินเนี่ยพี่น้อง ถ้วยเห็ดเป็นส่วนเป็นส่วนอันไหนเสร็จแล้วนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ รับรองความแซ่บพี่น้องป้าเพิ่นเฮ็ดแล้วแซ่บหมดจ้ะ ป้าเขาทำอร่อยเนี่ยหน้าตานี่โอ้ลูกเกด ลงทานมาเด้อผู้ใดว่างมาเด้อจ้ะวันที่หนึ่งเด้อ โอเค หน้าตาประมาณนี้จ้ะ นี่คือเป็นสีนี่
อันนี้ชาเขียว
อ๋อนี่ชาเขียวเป็นรูปหัวใจ
อืมชาเขียว
ชาเขียว
เฮ็ดเป็นหลายสูตรดอกเพิ่น
อืม แจกขนมเด้อจ้ะนี่เด้อแจกน้ำแจกหยังกันเด้อ
อ่าขอบคุณขอบคุณครับ น้ำเกล็ดหิมะเด้อลูกหลานลูกหลานจะได้บอกว่า
เป็น อยู่บ้านคำเหมือดแก้วจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอห้วยเม็กเด้อพี่น้องเด้อ
กระมังหายอีกทีพี่พี่กระมังพี่
เนี่ยน้ำเกทิมะ
เออเอาเอาเชิญเด้อเชิญเด้อ
ไปเอาไหมลูกเอาน้ำไหมลูก
บ้านไก่เลือดเที่ยง
ไปเอาน้ำเลย
เออมาเอา
ฮะ
ลงท่านเพิ่นมาเอาบุญเอาท่านเพิ่นมีเกล็ดหิมะมาฝากกันกับลูกกับหลาน
ใจเย็นๆแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะพวก ผมกระโมอยู่ ให้เขามาไทย
เออผ่านไปผ่านมาก็เอาไปสะกอนชื่นอกชื่นใจ
เจยินเจยินจักเดือนแล้วเจยิน
กินแล้วมีแห้งอกแห้งใจเห็นครับเป็นงานก็มีแห้งเออมาสั่งบุญสั่งท่านเทกันน้อยเพิ่นบอกว่า
ค่อยกัน
ป่าแล้วเนี่ยเอาให้ได้
เออบุญ น้อยลงท่านยี่สิบบาทขึ้นชั้นหนึ่งยี่สิบบาทขึ้นชั้นสองห้าสิบบาทขึ้นชั้นสามก็ห้าสองบาทขึ้นชั้นสี่ร้อยล้านบาทขึ้นชั้นสี่
เอาน้ำส้มเอาคนละอันพ่อลูกไม่เผื่อคนอื่นเขา นาดากับอันดาก็มานะคะ อันดากับอันดา
เกี่ยวให้เขา
เอาสีเขียวมีสีเขียวกันสิ
เอาขออนุโมทนาบุญนำทุกท่านทุกฝ่ายเด้อสำหรับน้องต้องฟ้าเฮาผู้ใหญ่ไม่เฮาเออเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ
เอาสวยวันสวยคืนตัว
นี่เป็นสี
มีแต่ผู้ยิ้มแย้มแจ่มใสมีแต่ผู้สวยๆงาม
โอ้ยสีแดง แป้งเอาสีเดียวกัน
ไปชาติไปชาติหน้าขอให้เป็น
เอาสีเดียวกัน
เอาสีเขียว
งานจักรวาลทุกทุกคนเด้อ
ได้สีเขียวอู้จะมันยาก
เออเพราะว่าพี่น้องเฮามามีแต่รอยยิ้มหวานๆขอให้เป็นงามๆทุกทุกคนเดี๋ยวจะท่านท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านแม่ผู้ใหญ่บ้านและลูกหลาน
เอา เอาไว้เนี่ยป้า ป้าป้าเอาไว้เนี่ย
ท่าน
โอ้มันไม่มองไว้
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขอ
จะไหน
นะครับ
น้ำพ่ออยู่
อ้าวให้ร่ำให้รวยให้เจริญเจริญโคลานติน
ได้หยิบอะไรก็ได้
หยิบรถยายหยิบเลยพากันหยิบ
เอาจะสองอัน
สองอันนะจ้า
เลย
สองจ้าสองให้รวยรวยรวยนะคะ
หัวหัว หัว เอาไปให้แม่ครัว
หยิบเลยไปให้แม่ครัวน่ะไป
แม่แม่ขั้วน้ำ
เออผู้ซอยอ่านแล้วได้ขั้ว
เอาเอา ก็เอา
มื่อนี้ขอรอเด้อมื่อนี้
ค่ะ
ลำลำรวย
ห้ามห้ามย่างนะผู้ซอยเด้อมื่อนี้
บุกไฟบุกมันให้หยิบเอาเอง
อันนี้แม่ยังของสารวัตรดินี่
อ้าวอันนี้ของไฟนี่
สารวัตรไซยะเนี่ยสารวัตรไม่
สารวัตรบ่มีดอก
เอาให้ร่ำให้
เกี่ยว
โอเต้
รวยตั้งเรียนหนังสือเรียน
ไม่ไม่ไม่
หยิบได้เลยหยิบได้เลยแม่ครัว
เก่ง สุขภาพแข็งแรง
สารวัตรไม่มี
ไอ้ก้อยก็เด้
กุ้งเพื่อนกุ้งเพื่อน
หาทงยางมาให้เนี่ย หาทงยางมาให้เนี่ย
หยิบแต่ไป
ยี่ว่าหลอดไม่ได้ทำมันเนี่ย
ไปให้อะ
โอ้ยคนใส่ละพากันมาเลียไอ้ยัง
เพิ่นให้เอาถุงมาแตะบาน
ไม่มีถุงนะจ๊ะ
หยิบเอาหลอด
สารสารวัตรบ่มีทุนส่วนแม่นบ่ สารวัตรไม่มีไม่
เอ้ย
แม่จะไปแม่แม่จะไป
หลอดหลอดหยิบเอาเด้อครับ
กุ้งเพื่อนเพื่อนลูกแม่ขอโทษหลายๆเด้อ
เอาเอา ไม่ เอาไล่นี่เนาะมันจังอยู่ดีเนาะ
อย่าเป่าอยู่โดเอ้ยอย่า
เอาไล่งุ้มน่ะล่ะเอาไล่งุ้มเอาไว้ก่อนนะสิมด
อย่าเป่าเหมือดเด้ออยู่โดนโดน มันจะเหมิด
แจกทีละน้อย
เขาจอดเดียว
อืม
ขอบคุณอยู่คุณนะขอบคุณน่ะขอบคุณกับมีนะคุณขอบคุณเฮา
เอาผักปุ่นมากินเถอะ
คุณเฮาไปกินเด้อไปกินเด้อ
ขนมด้วยเหรอ
เพิ่นตาข่าวแล้วไปบอกเพิ่นมา
จ้ามีขนม
โอ้มันมาเด้อสอง
ตะโกนได้หาชนลูกวันนี้
บอกเพิ่นมาเพิ่นตาข่าวแล้วไป
เอาเฮ็ด ให้เอ็นยายนั่น
มีถุงอยู่เด้
อ่าก็คืออยู่
นั่งระดานั่งระดา
เข้ามาเอาลงท่าเราต้องมีถุงมานำ เออ
คนกล้าเอารถซาเล้งมา
เพราะว่า เพราะว่ามันบ่ได้มีเจ้าเดียวเนาะ
นะครับมี วิธี
เอาขนมไปพิม
ที่ จิตอาสา
เลยหยิบเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นแจกดีโด้แจกกันนี่เด้อลงทานกันมาเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ
เจรทานต่าง
มาเด้อยายวีเด้อปิดร้านไป มาเด้อมาเด้อจ้าปุ่นเอาสวัสดิ์ซาเล้งมาเอาเด้อจ้าเด้อ
ๆเขาเลยดำเนินการ
ปิดบ่ปิด
เลยจ้าขนมขนม
เพิ่นให้คน
ก่อนเนาะ
เปลี่ยน
ตามที่เขา
นั่นน่ะ
ตาอยู่บ้านนั่นได้
ได้ดำเนินการมานะครับ
พ่อก่อนป่า
คอยเอาไปไงนะ
สำหรับ
เลยล่ะ
ที่นี
หยิบตั่วใด
มาทำโรงทานนะครับจิตศรัทธาของเพื่อนนะครับ
หลอด
เอาหลอดปะลูก
ได้มาแจ้งไว้หลายเจ้าหลาย
นี่ละหลอด
มามามาจ้ามา
ท่านแล้ว นะครับเพราะว่า